อือหือ
ทำไมเท้าไม่ติดพื้นกันนะ
อุ้ย
มันเดินอย่างเงี้ย
ตกใจ
เออ
ครูกบอย่าเพิ่ง
ตกใจ
เท้าไม่ติดพื้น
ลอย
เอาฟังตรงเมื่อกี้ที่เราเข้ากันไม่ถูกฟังฟังก่อนนะอย่าเพิ่งร้อง
ฟังนะ
สองสามสี่คุณจะหยุด ฟัง เฮ้ยยังพอไหว อีกที คุณครูแอบงงเหมือนกัน
ยากเลย
แปลว่าคุณต้องหยุดนะคะ <laughs> เพื่อจะฟังนะ ใกล้ไป ใกล้ไปแป๊บนึง อีกทีตั้งตัวเนี่ย ถุงเท้าสวยเนาะ
อืม
อยากได้บ้าง
สีชมพูน่ารักไม่มีแขน
หยุดฟัง โอ้ผิวดีผิวดี เอาใหม่เลยมา
อ่าต้นเลยไหม
ต้นเลยนะคะ
ต้นอีกทีนะคะ
ต้นเลยนะ
เปลี่ยนคีย์ด้วยพี่
อ้าวพี่ละอ่ะ
โอ้จริงๆประโยคสองโดนเนอะ You never say goodbye
เปลี่ยนคีย์
หืม
เนี่ยอย่างประโยคสองก็โดนเยอะ
Another day is gone. I'm still all alone. How could this be? You're not here with me. You never say goodbye. Someone tell me why. Did you have to go and leave my world so cold?
Every day I sit and ask myself, how did love slip away? Someone Whisper in my ear and say, you are not alone.
ทำหน่อย
For I'm here with you. Though you're far away, I'm here to stay. You are not alone. I am here with you. Though we're far apart, you're always in my heart. You are not alone.
It's like you was that I come running. And girl, you know that I'll be there. I'll be there.
You are not alone. I'm here with you. Though you're far away, I'm here to stay. You are not alone. I'm here with you. Though you're far apart, you're always in my heart. You are not alone. I'm here with you. Though you're far away, I'm here to stay. You are not alone. I'm here with you. Though we're far apart, you're always in my heart. You are not alone.
เอ่อ
ครูบีร้องไห้ไป
<laughs> feel ดีมากเลยครูขออีกหน่อยเอาแบบให้ทุกคนต้องน้ำตาอย่างนี้เลยอะถ้ามีมีเบาไปดังบ้างอะ You are not alone I'm here with you มีมีบ้างอะหูมันจะยิ่งแบบตาย ไปแล้ว
แล้วหลาย ๆ feel ที่เราเล่นได้อย่างเงี้ย คือ you never say goodbye คือเขาอันจากไปโดยไม่ลา
ไม่ทันลา
ไม่ทัน
ไม่ได้คุยอะไรกันเลย
เราอะ
ไปแล้ว
เออมันแบบมัน feel มากเลยนะคะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ ขอขออีกทีได้ไหมอะโดยเฉพาะตรงที่มันแบบเงียบเนี่ยที่ไม่มีดนตรีอะหูยิ่งต้องแบบ ชัดเจนเมื่อกี้มันโลน อายแต่ feel มันออกไงใช่ไหมบางทีขนาดเสียงไม่ได้แบบ ส่งชัดแต่พอ feel ส่งมานี่ตายกันไปเลยคนฟัง มาทีมาสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย ทำ ทำเป็นเล่นจริงๆนะแล้วมันวูบวาบเนี่ยโหดึงใจไปเลยอ่ะ
Another day has gone. I'm still all alone. How could this be? You're not here with me. You never say goodbye. Someone tell me why. Did you have to go and leave my world so cold?
Every day I sit and ask myself, how did I slip away? Something whispers in my ear and says that you are not alone. For I'm here with you. Though you're far away, I'm here to stay. You are not alone.
ทับอีกกระชับหน่อย
I am here with you. Though we're far apart, you're always in my heart. You are not alone.
Whisper three words that I come running. And girl, you know that I'll be there. I'll be there.
You are not alone.
ค่อยๆค่อยๆ
I'm here with you. Though you're far away, I'm here to stay. You are not alone. I'm here with you. Though we're far apart, you're always in my heart. You are not alone. I'm here with Though you're far away, I'm here to stay. You are not alone. I'm here with you. Though you're far apart, you're always in my heart. You are not alone.
กอดกันทีนึง
สุดยอ
กอดกันทีนึง
ด
เออ ดีค่ะ ได้ความรู้สึก
ร้องไห้กันไปอีก
เขา
ขอทางหน่อย ขอทางกอดหน่อย
ก็
You know อีซ้อมเพลงรวมกันไหม
นะ รวมเสร็จแล้ว
ค่ะเดี๋ยวมานะคะ
รวมไปหมดแล้ว
ไม่ใช่ไอ้แยกเดี่ยว
เดี๋ยวมาค่ะห้องน้ำสักครู่
แยกเดี่ยวแยกเดี่ยว
ดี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  ดีมาก มันได้ความรู้สึกอะแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วมันก็
โอ้
เอ้ย
ขนลุก
มันมันแบบนะ
อ่ะ ปวดฉี่
พอเราได้ meaning ปุ๊บแล้วครูก็รู้สึกอะ อย่าอย่าลืมที่บอก พอเรารู้สึกยังไงเขาก็รู้สึกด้วย มันมันมาแรงมากเลยอะ
นนต่อยกันมาเต็มเต็ม
มันมาแรงมากที่ตัวเองรู้สึกที่ขนาดนั่งนั่งใกล้มากอะ
นี่ขนาด
เออ